ที่มาคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาดูความคืบหน้าคดีโจรบุกเดี่ยวชิงทองในร้านทองบูรพาในห้างโลตัสหน้ามอเมื่อวานนี้นะครับใช้ค้อนเป็นอาวุธทุบพักเดียวแป๊บเดียวได้ทองไป สามสิบสาม บาทสรุปแล้วนะครับทองหนัก สามสิบสาม บาทเรามาว่ากันทีละช็อตทีละช็อตเอาแบบเนื้อเนื้อเพื่อเอาเวลาไปไล่ล่าคนร้าย เริ่มจากเมื่อเช้านี้ที่สภ.คหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีธีรศักดิ์ชัยโยธาผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและพันตำรวจเอกอภิชาติวรรณโกผู้กำกับการสภ.คหงส์ร่วมประชุมสรุปความคืบหน้าคดีนี้ทั้งในส่วนของการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและการสืบสวนติดตามคนร้ายและจำนวนทองที่คนร้ายได้ไปสรุปคนร้ายได้ทองไป สามสิบสาม บาทเป็นสร้อยข้อมือ ยี่สิบ บาทและสร้อยคอทองคำ สิบสาม บาทมูลค่าประมาณ สองล้านสี่แสนกว่าบาทและใช้ค้อนเป็นอาวุธไม่มีปืนย้ำนะครับคนร้ายไม่ได้ใช้ปืนใช้ค้อน ทีนี้มาดูการลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายมีการตั้งชุดสืบสวน ห้า ชุดทั้งชุดสืบสวนสภ.คหงส์ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าชุดสืบสวนสภ.นาหม่อมและตำรวจกองปราบกองกำกับการหกตรวจกล้องวงจรปิดได้มาแล้วบางส่วนนี่คือภาพคนร้ายตอนที่ขับรถมาก่อเหตุสวมชุดดำทั้งชุด ทีนี้มาดูเรื่องรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายขับมาก่อเหตุเป็นรถเวฟหนึ่งร้อยสิบสีแดงขาวทะเบียน ห้าสี่ห้า สงขลาของคนงานก่อสร้างชาวเมียนมาที่ขโมยมาจากวัดแม่เปียหมู่สองตำบลคลองหลังอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาเมื่อช่วง ห้าโมงเย็นแล้วขับมาก่อเหตุฟังหนุ่มเมียนมาเจ้าของรถเล่าให้ฟังการสื่อสารอาจจะติดขัดมั่งก็ฟังพอรู้เรื่อง
ฮัลโหล
ครับผม
ตอนตอนที่น้องเจออะแต่งชุดดำมาแล้วใช่ไหม
อะไรนะอะอะไร อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่งชุดดำมาแล้วปิดบังใบหน้ามาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เห็นหน้าเขาไหม
ไม่ยินปิดหน้า
เขาเขาพูดภาษาใต้หรือภาษากลาง
เขาพูดเขาพูดใต้หรือพูดกลาง
พูดพูดพูดใต้ครับ
พูดใต้เหรอ
พูดว่าไง
ไม่ไม่
พูดอะไรบ้าง
อ๋อไม่ไม่เพราะว่าไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยอะไรเลยครับ
มาถึงเขาใช้อะไรเขาใช้อะไรจี้เราอ่ะ
โจโจกายอย่างเดียวครับดูมาเข้ามาอย่างดูอันนั้นแหละโจอันนั้นแหละครับ
เขามาอะไรนะ
คุยก็ไม่ได้คุยอะไรดีครับ
เขามาถึงเขาโชว์อะไรนะ
พอพูด คุยก็ไม่ได้คุยอะไรที่ครับ
แล้วเขาแล้วเขาดึงอะไรให้เราดูอ่ะ
เราดูอะไร
เขาจี้เรายังไงเขาจี้เรายังไง
น้องมันประมาณ
ครับ
พูดว่า
ไม่ไม่เขาเดินมาถึงเขาเอารถเราไปยังไงอ่ะ
มันดึงดึงมาครับดึงมาอย่างเดียวครับ
เดินมาแล้วก็ ขี่รถเราออกไปเลยเหรอ
ครับใช่ครับอันนั้นครับ
อ๋อเขาได้ถือชักมีดออกชักปืนออกมาไหม
พูดเอามาครับ
ฮะ
ปูปูเอามาครับปูเอามาแล้วก็ ถึง ถอดออกแล้วก็ดึงมาแล้วก็ดึงมาก็มอเตอร์ไซค์เอาไปครับ
อ๋อเขามาแย่งกุญแจรถจากเราจากมือเราเลยใช่ไหม
ครับ
พูดใต้ใช่ไหม เขา เขาพูดใต้เขาพูดว่าอะไรบ้างไม่ได้พูด
ก็ไม่ ไม่ได้พูดอะไรเลยครับแล้วก็
เจ้าของรถ
ลบ
สปกง
ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่ร้านทองบูรพาในห้างโลตัสหน้ามอ วันนี้ยังปิดแต่ว่าเปิดให้พนักงานมาทำงานมาเคลียร์ทองเคลียร์ร้านชุดสืบสวนไปดูไปช่วยให้อุ่นใจและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมฟังพนักงานเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ใช่ไหม
ใช่
มันอ่ะมันมาจากฝั่งนู้นแล้วก็น้องมาอยู่ตรงกลางแล้วอยู่ดีมันก็เดินพุ่งเข้ามาเลยแล้วก็
ครับ ครับ
หยิบค้อนจากในกระเป๋าอะค่ะ ข้ามเข้ามาแล้วก็พวกน้องก็ตกใจก็เลยกระโดดข้ามกันไปแล้วหลังจากนั้นพวกมันก็พวกเขาก็
อืม
กวาดทองไปหมดเลยกวาดทองไปได้ส่วนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นแป๊บเดียวเขาก็ออกไปเลยค่ะกระโดด
ยืนยันหน่อยว่ามีแค่ค้อนไม่มีอาวุธปืน
ใช่ค่ะ
ยืนยันนะครับ กระโดด
ตกใจทำไม่ถูกกระโดดข้ามเลยกระกระโดดข้ามตู้
อืม ก่อนนั้นก่อนก่อนเกิดเหตุเราเห็นเขามาเดินเวียนไหม
ไม่เห็นเลยค่ะเพราะวันนั้นคนน้อยด้วยช่วงเย็น
อ๋อคือมาถึงก็เข้าเลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ฟันธงคดีนี้จับได้แน่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้นอนส่วนคนร้ายไม่รู้แต่ที่รู้ๆได้ไปนอนห้องขังแน่นอนรอติดตามไม่นานเกินรอเดี๋ยวมีไรมาว่ากันต่อช็อตสองเผื่อมีทีเด็ดอาจจบในวันนี้เลย